ต้องน่าน่าน่าจะต้องบอกคุณทักษิณเป็นหลักนะครับแล้วก็ทีมงานหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเนื้อหาที่ผมอาศัยพาดพิงพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเนี่ยมันก็มีจุดเริ่มต้นจากที่กรณีที่คุณทักษิณแล้วก็ทีมงานหาเสียงของพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยแทนที่จะเน้นการพูดนำเสนอนโยบายอบจก็กลับมาพาดพิงพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลนะครับนั้นก็ต้องก็ต้องมีการตอบโต้บ้างเป็นธรรมดานะครับก็ต้องดังนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเจตนาของเราอยู่แล้วแน่นอน เราก็อยากเห็นการแข่งขันเชิงนโยบายจริงๆนะครับเอาก็แน่นอนนะครับการพาดพิง พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนในทางที่อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็เสียหายดังนั้นก็ก็จำเป็นที่จะต้องชี้แจงแต่ว่าถ้าดูภาพรวมทุกเวทีเนี่ยเนื้อหาเกือบทั้งหมดเป็นเรื่องที่เราพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์ในการทำงานการเมืองท้องถิ่นของเราประสบการณ์ในการทำงานการเมืองท้องถิ่นของเรานะครับความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณคณิสรก็นโยบายถ้าถ้าดูทั้งภาพรวมทั้งเวทีอย่าดูแค่ผมคนเดียวนะครับ
สิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรมาขึ้นเวทีปราศัยในอุดรธานีผมแอบสงสัยครับว่าเขาต้องการแสดงออกอะไรทำไมเขาถึงคิดว่าเวทีแห่งนี้เขาแพ้ไม่ได้เขาต้องการแสดงออกให้กลุ่มชนชั้นนำที่ถือใบอนุญาตอีกใบ รู้ว่าทักษิณชินวัตรยังมีประโยชน์ต่อกลุ่มคนเหล่านั้นเลยแพ้ไม่ได้แพ้ส้มไม่ได้ใช่ไม่ใช่ แค่โจทย์ตั้งต้นก็ต่างกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก่อนผมรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องเคยมองว่าทักษิณชินวัตรเป็นตัวแทนที่ต่อสู้เรียกร้องในความอายุติธรรมของพวกเราแต่วันนี้โจทย์เปลี่ยนไปครับผมอยากให้ทุกท่านเห็นว่าสิ่งที่เขากลับมากลับมาแบบผู้ยิ่งใหญ่กลับมาแบบเท่ๆคุกสักวันก็ไม่ติด
สัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่น้องพรรคประชาชนพวกผมผู้ช่วยหาเสียงเดินทางไปทุกอำเภอในอุดรธานีก็หาเสียงกันไปหาเสียงกันมาก็สร้างสรรค์ดีครับแต่ไม่กี่วันมาเนี้ยอยู่ดีไม่ว่าดีครับทะลึ่งครับอีกเบอร์หนึ่งอีกพรรคหนึ่งเขาก็มาหาเสียงบ้างผมก็ติดตามฟังไลฟ์ครับแม่ แทบไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรครับทำอยู่สองอย่างครับหนึ่งวิจารณ์นโยบายของอบจพรรคประชาชนครับอาจจะทำน้ำประปาดื่มได้เหรอมันแพงนะมันทำไม่ได้หรอกว่ากันไปว่ากันมาเมื่อวานชูนโยบายน้ำประปาสะอาดแล้วคุณคณิสรบอกว่าจะแก้ปัญหาถนนอบจที่มันไม่ปลอดภัยเป็นหลุมเป็นบ่อก็บอกทำไม่ได้อีกงบไม่พออันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ต้องมาสมัครครับลาออกไปแล้วก็ให้พรรคประชาชนไปบริหารเลย ก็ขอก็หาเสียงไปสิครับจะทำอะไรไม่ใช่มาบอกคนอื่นทำไม่ได้และที่สิบสองปีที่ผ่านมาทำอะไรกันปล่อยปลาใช่ไหมเป็นงานอดิเรกมันตรวจ รับตรวจรับงานยากดี
นายกก็เลยบอกผมว่าสงสัยต้องยกเลิกกฎหมายเก่าๆที่ทำให้คนไทยจน กฎหมายโบราณทั้งนั้นที่เป็นอุปสรรคให้คนบ้านชาวบ้านจน นี่เวลาพรรคพลังประชาชนเอ้ยไม่ใช่พรรคประชาชนพลังประชาชนของเรา พรรคประชาชนมาหาเสียงเนี่ย ท่านต้องบอกกับพรรคประชาชนว่า ไม่ต้องเสนอกฎหมายใหม่หรอก ยกเลิกกฎหมายเก่าที่เป็นปัญหากับประชาชนนั่นน่ะดีที่สุด วันนี้แข่งกันออกกฎหมายใหม่ แข่งกันทำไมกฎหมายเก่าเฮงซวยเยอะแยะ ก่อนจะไปสร้างสิ่งใหม่ๆเอาสิ่งเฮงซวยออกไปก่อน คือล้างซวยก่อนนะเอางี้ดีกว่า กลไกข้าราชการใหญ่โตเทอะทะจากการที่มีการปฏิวัติและออกกฎหมายเฮงซวยไว้เยอะแยะ นี่กฎหมายบางฉบับเวลาเขาเขียนไปนะ คนเขียนกฎหมายเอารูปผมตั้งไว้เลย มองเห็นหน้าผมเลยกูจะกันมันยังไงดีว่าไอ้ห่าเนี่ย กันจนประเทศทับไปไหนไม่ได้ เพราะมันมองเห็นแต่หน้าผม ไม่รู้ไม่รู้ว่าติดรูปผมกับรูปพ่อแม่มันยังตรงไหนไม่รู้
บอกว่าอะไรนะพี่น้องอุดรครับเดี๋ยวพรรคประชาชนมาหาเสียงฝากบอกเขาด้วยนะว่าอย่าแข่งกันออกกฎหมายเยอะๆไม่มีประโยชน์ อ่ะไปเลี้ยงหลานแล้วครับ แล้วผมก็งงว่ามันเกี่ยวอะไรกับนายกอบจวะ คิดไปคิดมาก็เข้าใจครับสสรัฐบาลยุคนี้ครับแปลกครับขี้เกียจออกกฎหมายเป็นที่สุดเลยถ้าเลือกไปสสเลือกไปไม่คิดจะออกกฎหมายไม่คิดจะผลักดันไม่คิดจะแก้ปัญหาด้วยกลไกนิติบัญญัติแล้วจะเลือกไปทำแมวอะไรครับ เลือกไปเป็นฝักถั่วรอวันนายสั่งวันนี้อย่างนี้นะวันนี้อย่างนี้ครับอย่างนี้นะครับ ไหนๆก็ลืมคุณทักษิณไม่ได้ ผมพูดนโยบายมาหลายเดือนแล้วแต่มีคนมาแหย่รังแตนอยู่ดีไม่ว่าดีเอางี้นะครับเวลาผมนึกถึงหน้าคุณทักษิณครับมีภาพหนึ่งที่ผมจำได้ไม่เคยลืมครับวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่วันนั้นผมอยู่ที่แยกราชประสงค์ชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงวันนั้นคุณทักษิณโฟนอินเข้ามาบอกว่าอะไรครับพี่น้องส่งพวกผมพายเรือส่งพวกผมถึงฝั่งแล้วพอแล้วหลังจากนี้ผมจะขับรถขึ้นภูเขาเองผมก็ฟังอยู่อยู่ข้างคุณธนาธรผมก็สบถดังๆแล้วก็บอกว่าอ้าวอะไรวะมึงจะถีบกูทิ้งเลยเหรอ หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์มากมายแต่วันนี้แกขึ้นภูเขาชั้นสิบสี่เรียบร้อยแล้วครับแกสบายแล้วครับสบายกว่าพวกเราที่เจ็บจริงตายจริงติดคุกจริงใช่ไหม ในเมื่อแกขึ้นภูเขาชั้นสิบสี่ไปแล้วหลังจากนี้ พอกันทีกับการเมืองแบบนั้นกับการเมืองที่เห็นประชาชนเป็นหมากเบี้ยเห็นประชาชนเป็นแค่คะแนนเสียงวันไหนอยากถีบหัวส่งก็บอกพอแล้ว วันไหนอยากได้คะแนนเราก็บอกพี่น้องอย่าลืมผมนะ คุณทักษิณบอกว่าถ้านึกหน้าเบอร์สองไม่ออกให้นึกถึงหน้าคุณทักษิณชื่อคุณทักษิณก็ได้ผมก็เลยเลิกคิดถึงคุณทักษิณไม่ได้เลยโอ้โหต้องแก้ปัญหา การผูกขาดลดต้นทุนในการใช้ชีวิตพี่น้องประชาชนผมถามว่ารัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำอะไรบ้างกับการผูกขาดไฟฟ้าที่ทำให้ค่าไฟแพงทุกวันนี้ทำไมยังสืบต่อการให้สัมปทานการให้สัญญาขายไฟฟ้าที่เอื้อประโยชน์กับทุนใหญ่ไม่กี่คนจริงๆคนเดียวด้วย ไอ้นี่ไงลดต้นทุน ถูกไม่ถูก ทำไมไม่ทำ เกรงใจใคร
ว่าก็คู่แข่งอยู่แล้วไม่ใช่เป็นคู่แค้นผมเองก็ไม่ได้ไร้เดียงสาทางการเมืองที่จะไม่ได้อยู่น้อยกว่า ยี่สิบ กว่าปี ก็เห็นที่แค้นกันมากๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลเดียวกันตั้งเยอะไม่ใช่เหรอครับ ไม่ว่าจะ ยี่สิบ ปีก่อนที่เคยแค้นกันตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีอยู่ในในแคบิเนตของท่านไม่ใช่เหรอครับที่บอกว่าแค้นกันมามากใน สิบ ปีที่ผ่านมารัฐประหารครอบครัวตัวเอง ก็กลับมาเป็น แคบิเนตเดียวกันได้ไม่ใช่เหรอครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมแล้วเนี่ยเราคือคู่แข่งที่ไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกัน แต่ว่าเป็นการแข่งเพื่อที่จะเอาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองมาเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นคู่แข่งไม่ใช่คู่แค้นครับ